ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าคุณ elon musk จะมีแผนการใหม่มีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วนะครับ โดยเขาเปิดเผยครับว่าจะเข้ามาร่วมนะครับแข่งขันในธุรกิจ AI ด้วยครับ ก็จะเป็นการเปิดตัวนะครับแพลตฟอร์มAI ตัวใหม่เลยครับที่บอกว่าจะเข้ามาเป็นคู่แข่ง ChatGPT นะครับรวมไปถึง AI Generative AI ตัวอื่นด้วยครับ elon musk บอกว่าจะมีการเปิดตัวนะครับ แชทบอท AI ที่ชื่อว่า Grok ครับ Grok นะครับที่คาดว่าจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่า ChatGPT ซะอีกนะครับแล้วก็จะเปิดให้บริการสำหรับสมาชิก X เนี่ยโดยมีค่าบริการประมาณเดือนละ 570 บาท อยู่ในช่วงของทดสอบนะครับระบบเบต้าอยู่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะมีการให้บริการเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น คุณ elon musk บอกนะครับว่า ตัวแชทบอท AI เนี่ย จะเกิดขึ้นนะครับในบริษัทที่ชื่อว่า xAI ครับ สตาร์ทอัพด้านปัญญาประดิษฐ์เป็นแชทบอท AI ที่คาดว่าจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่า ChatGPT นะครับจะเปิดให้บริการเฉพาะสมาชิก X ที่เสียเงินเท่านั้น โดยแชทบอทนี้นะครับจะใช้ฐานข้อมูลของ X นะครับเข้ามา train AI ครับแล้วก็จุดเด่นเนี่ยก็คือเป็นการดึงข้อมูลของ X แบบ real time เป็นแชทบอทที่มีอารมณ์ขันนะครับแล้วก็ขี้แซะด้วยอันนี้ไม่แน่ใจว่าสะท้อนออกมาจาก บุคลิกของ คุณ elon musk ด้วยหรือเปล่านะครับโดยแรงจูงใจในการสร้าง Grok ก็คือการสร้างเครื่องมือ AI ครับที่บอกว่าอยากจะเข้ามาช่วยเหลือมนุษยชาติ แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถให้กับงานวิจัยและก็นวัตกรรม ตามที่ X เคยออกมาเปิดเผยนะครับ แล้วก็มัสก็บอกด้วยว่าข้อได้เปรียบของ Grok เนี่ยก็คือมีความรู้แบบเรียลไทม์ผ่านโลกนะครับบนแพลตฟอร์ม X นะครับจะมีความน่าสนใจแค่ไหน หรือว่าจะกลายเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำให้คุณ elon musk ต้องมาปวดหัวต้องมาวุ่นอีกหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องมาดูกันฮะไม่แน่ใจว่าตอนนี้คนที่เป็นนักลงทุนในหุ้นของ Tesla จะอยากให้คุณ elon musk ลงทุนมีโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าอยากให้เขาไปโฟกัสที่การดำเนินธุรกิจของ Tesla มากกว่าในช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโลโก้ครับของบริษัทใหม่ที่จะเข้ามาทำธุรกิจ AI ครับพี่แบงค์
อ่ะ ก็หวังว่ามันคงจะเป็นธุรกิจที่เชื่อมโยงแล้วก็ลิงก์กลับมาที่บริษัทใหญ่นะที่ตั้งทุนถือเยอะที่สุดก็คือ Tesla ได้บ้าง แต่ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่ปั๊บคือตัว Tesla เนี่ยราคาเนี่ย บวกไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับตัวอื่น คือก็บวกกับคนอื่นเหมือนกันแหละ แต่บวกเพียงแค่ 0.66% ก็คือ ข้ามเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันไปแล้ว แต่ว่าได้แท่งเขียวไม่เต็มแท่งนะ มีการ rebound เหมือนตัวอื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าที่ผมเรียงอยู่ด้านขวาของหน้าจอเนี่ยก็คือว่าหุ้น Big Tech ที่อยู่ข้างใน NASDAQ เมื่อวันศุกร์เนี่ยมี Apple เนี่ยที่ลบ 0.5 แล้วก็มี Tesla เนี่ยที่บวกน้อยแต่ตัวอื่นเนี่ยก็บวกกันมาค่อนข้างแบบว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยบวกอย่าง Nvidia เนี่ยบวกขึ้นมาได้ถึง 3.4% ทีเดียวนะจะเห็นว่า Nvidia กับ AMD เนี่ยยังบวกได้ดีนะไอ้รอบ rebound รอบนี้บวกได้แรงจริงๆมันผมคิดว่าหุ้น 2 ตัวนี้แหละที่เป็น represent ของตัวที่เรียกว่า AI จริง ๆ เมื่อถ้า Nvidia กับตัว AMD ยังไปต่อเนี่ยผมคิดว่า มีโอกาสที่กลุ่ม Semiconductor ก็จะวิ่ง แล้วหุ้นกลุ่ม tech ตัวอื่นๆ ก็จะมีโอกาส outperform เมื่อเทียบกับตัวดัชนีอย่าง S&P 500 หรือดาวโจนส์ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับมาอัปเดตต่อครับที่ตลาดหุ้นเอเชียนะครับเช้านี้เนี่ยโอ้โหเอเชียนี่สดใสมากเลยครับพี่แบงค์นิกเคอิบวกขึ้นมา 2.4% แล้วนะครับนิวซีแลนด์ออสเตรเลียบวกขึ้นมาหุ้นจีนก็บวกขึ้นมาได้ประมาณ 0.4 ถึง 0.7% นะครับฮั่งเซ็งฮ่องกงเช้านี้บวกขึ้นมาประมาณ 1.5% แล้วครับก็ถือว่าสดใสมากๆเลยนะครับหุ้นไทยเนี่ยวันศุกร์ที่แล้วบวกขึ้นมา 15 จุดถ้าเป็นแบบนี้หุ้นไทยวันนี้น่าจะเปิดขึ้นมาได้ร้อนแรงอีก1วันแล้วก็ที่อยากให้จับตาให้โฟกัสกันคือตลาดหุ้นเกาหลีใต้ครับพี่แบงค์ เช้านี้คอสปีเกาหลีใต้บวกขึ้นมา
อืม
3.5% แล้วครับ มาอยู่ที่ 2,450 จุดนะครับ